หันไปเชียร์ทีมของ เวียดนาม พม่า กัมพูชา จนกระทั่งทีมไทยตกรอบแรกซึ่งไม่เคยมีครับ ไอ้อย่างนี้เป็นแปลว่าอะไรล่ะก็แปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราแม้กระทั่งลาว ก็ยังมีปัญหา ประเทศที่มีปัญหากันมากๆก็คือกัมพูชาเนี่ย ท่านประธานทราบไหมครับ รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยบอกผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกาบอกว่า ไทยจะยืนยันดัดคัดค้านการที่เขมรจะขอพระวิหารขึ้นเป็นมรดกโลกจะคัดค้าน ตราบเท่าที่การ เรื่องทำพรมแดนเนี่ยไม่สำเร็จ ผมก็อยากจะบอกว่านะครับถ้าทำมันอย่างเงี้ยชาติหน้าก็ไม่เสร็จครับ นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น ผมไม่ทราบเหมือนกันไหมว่ายังมีอีกหลายเรื่องครับท่านประธานครับ ที่แรกท่านนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ก็อยากจะถามท่านเหมือนกันตอนมีหนังสือ ที่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ เขียนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของ กัมพูชาตอนที่ท่านพูดว่าเป็นกุ้ยแล้วก็มาอภิปรายในสภาว่านี่เป็นนักเลง ตอนหลังก็คงจะจำคงจะนึกได้มั้งว่าไม่น่าจะใช้คำอย่างนี้ ก็คิดก็ทำหนังสือไปขอโทษท่านนายกเขมร ในหนังสือนี้ท่านก็บอกว่าคำว่าที่บอกที่ท่านพูดในสภาว่านายกฮุนเซนเป็นนักเลงเนี่ยแปลว่าอะไรครับ ท่านเขียนไปก็บอกว่าคำว่านักเลงนะที่ท่านที่ท่านรัฐมนตรีต่างกสิทธิ์ต่างประเทศต้องการพูด หมายความว่าท่านนายกฮุนเซนเนี่ย เป็นคนที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Lion Heart ผมก็คงแปลว่าหัวใจสิง เป็นคนกล้าหาญ และเป็นสุภาพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ อ๋อต่อไปนี้เวลาผมเรียกใครกุ้ย ให้นักเลง แปลว่าเขาเป็นคนที่หัวใจเด็ดเดี่ยวมาก เป็นคนกล้าหาญมาก เป็นสุภาพบุรุษยิ่งใหญ่มาก ผมจะได้เอาอย่างนี้บ้างว่าท่านกษิตพิรมเนี่ย